ประตูไซเนาะกับเอื้อยสองคน เอ้ยบ่แม่นหลายคนอยู่มาหลายคน ตอนนี้ก็คนหลายหลายประมาณสี่โมงเย็นเนาะสี่โมงแลงทุกคน คนแบบหลายแฮง มีแต่ต่างชาติหลายหลาย ไผที่เคยมาก็น่าจะรู้ดีเนาะ อันนี้เฮามาครั้งแรกเทื่อแรกในชีวิตเลยที่ได้มา มีบุญวาสนานำเขาอยู่ดอก
เบิ่ง
ยังบ่ทันสุด ไปอีก
เอาเลื่อนไปเลื่อนมา
บอกได้เลยว่าอู้ยคนแบบหลายแออัด เอ้ยบ่แม่น
โอ้ย
เจ้าเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดหยัง
เว้าบ่เป็นให้มันอัดเอง เฮามาแบบเป็นทีมเลยเนาะทุกคนแบบคนหลาย มาแบบเป็นทีม มาเที่ยว
สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาอยู่ประตูไชเนาะกับเอื้อยสองคน เอ้ยบ่แม่นหลายคนอยู่มาหลายคน ตอนนี้ก็คนหลายหลายประมาณสี่โมงเย็นเนาะสี่โมงแลงทุกคน
อัดความเร็ว
คนแบบหลายแฮง
ใส่ความเร็ว
มีแต่ต่างชาติหลายหลาย สบายดี สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาอยู่ประตูไช
มันคือบ่เร็วเนาะ
สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาอยู่ประตูไชเนาะกับเอื้อยสอง
การเว้าเฮาน่ะมันคือบ่เร็วนำเนาะ
มันก็ต้องมี
สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาอยู่ประตูไชเนาะกับเอื้อยสองคน เอ้ยบ่แม่นหลายคนอยู่มาหลายคน ตอนนี้ก็
มันบ่ได้ แหน่มันบ่ได้เห็นบ่
เขาเว้าจั่งใดเนาะ ความเร็วเขาก็ยังเว้าได้เนาะ บัดเราเว้าแบบ บ่ลื่นเลย
เบิ่ง หยุดตัวนี้ก่อน อยู่ไสกัน
สบาย
หยุด อันนี้ ลองความเร็ว เอา มันมีนะตอนนั้นแบบว่า โอ้ เฮาต้องเว้านำตอนเฮาย่างเนาะ เพราะว่ามันยาวหลายบ่ เจ้าลองเว้าเด้อ
สบายดีเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาย่างประตูไชจ้ะ คนหลายหลาย ระหว่างที่รอรับวีซ่าเฮาก็มาเล่นมาเที่ยว มาเป็นทีมจ้ะ มานำบริษัทเขา โอ้ย จบบ่ได้ เว้าซื่อๆ
บ่ได้กด
ตายแล้ว เว้ามากันดนบ่ได้กด โอ้ย อืม
บาปคุณ
โอ้ย เอามามา สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาย่างประตูไชกับน้องจ้ะ มานำทีมบริษัทเขา
อยู่ไสเจ้า
เอ้า อื้อ บ่ได้กดอีกแล้ว
บ่เป็นไรสัตว์
บ่ได้ดอกมื้อนี้
เอา
เอากดบันได กดบันนี้บ่ สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาย่างประตูไชสองคนน้องจ้ะ มาในทีมนามบริษัทเขา โอ้ย อิหยังวะ อิหยังวะ หยุดบันได อืม อันนี้บ่ได้ดอก ตาย
สักโมง
เสียงก็สิตาย
บ่ ข้อยว่าเสียงข้อยดีกว่าเจ้า เจ้าว่าบ่
จะไปเห็นบ่บักนั้นมันมาสัมภาษณ์ข่อยนะ มันว่าเสียงเจ้าคือเป็นแบบนี้ คนก็งามนะ แต่ว่าเสียงแบบว่าอุ๊ยซะ เสียงเป็นหยังวะ ข่อยงงกับเสียง.
บ่